บทที่ 56 เกราะอกแสงระยิบระยับ เกราะ Garrison ที่อยู่ตรงหน้าซื่อเฟิงในขณะนี้แตกต่างอย่างมากจากเกราะเดิม การออกแบบของมันเปลี่ยนไปอย่างมาก และแม้แต่สีก็กลายเป็นสีทองอ่อน นี่ไม่ใช่เกราะ Garrison อย่างแน่นอน ห่าเอ้ย ซื่อเฟิงรู้ว่าเขาล้มเหลว ก่อนหน้านี้เขาหมกมุ่นอยู่กับความตื่นเต้นของตัวเองมากเกินไป ขณะที่กำลังตีเหล็กอุปกรณ์ เขาฟาดค้อนไปตามใจต้องการทำให้เกราะ Garrison มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง และเขาก็รู้สึกดีกับมันด้วย อย่างไรก็ตาม รูปลักษณ์ของเกราะเพลทใหม่นี้ดูเท่มาก มันจะดูสง่างามอย่างแน่นอนเมื่อใส่ ต่อมาซื่อเฟิงเลือกที่จะตรวจสอบข้อมูลของอุปกรณ์ ระบบใช้เวลาถึง 10 วินาที ก่อนที่จะให้ข้อสรุปในครั้งนี้ ไม่มีชื่อ เกราะเพลทอันดับบรอนซ์ เลเวล 3 ข้อกำหนดอุปกรณ์ พลัง 12 การป้องกันบวก 23 พลังบวก 3 ความอดทนบวก 3 HP บวก 120 ความคงทน 35/35 ความสามารถพิเศษ พลังการรักษา ผลการรักษาที่ได้รับเพิ่มขึ้น 10%จำกัดเฉพาะนักรบโล่และอัศวินผู้พิทักษ์ ระบบ อุปกรณ์ที่ไม่มีชื่อถูกตีเหล็กสำเร็จ ความชำนาญในการตีเหล็กเพิ่มขึ้น 3 คะแนน ได้รับ 1,100 EXP ระบบ ยินดีด้วย คุณเป็นผู้เล่นคนแรกที่ตีเหล็กอุปกรณ์บรอนซ์ใหม่โดยสมบูรณ์ในอาณาจักรแห่งเทพ ได้รับ 3,000 EXP ได้รับรางวัล 1 ค้อนรูนิก อันดับลึกลับ เหล็ก ที่เพิ่มอัตราความสำเร็จในการตีเหล็ก 5%ระบบ โปรดตั้งชื่อให้กับอุปกรณ์ที่คุณสร้างขึ้น คุณยังสามารถฝากเครื่องหมายส่วนตัวบนอุปกรณ์นี้ได้ ซื่อเฟิงตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นการแจ้งเตือนเหล่านี้ เขาได้ปรับปรุงเกราะ Garrison โดยไม่ได้ตั้งใจ และสำเร็จด้วย เขายังสร้างอุปกรณ์บรอนซ์ใหม่โดยสมบูรณ์อีกด้วย โชคของเขาดีจริง ๆ คุณสมบัติของอุปกรณ์นี้มีระดับถึงอุปกรณ์ลึกลับธรรมดาแล้ว หากเพียงแต่วัสดุที่ใช้ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันจะกลายเป็นอุปกรณ์ลึกลับอย่างแน่นอน ในอาณาจักรแห่งเทพ ผู้เล่นสามารถสร้างอุปกรณ์ได้ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นงานที่ทำได้ยากมาก ผู้เล่นไม่เพียงแต่ต้องคุ้นเคยกับการตีเหล็กอย่างมาก แต่ยังต้องมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับวัสดุต่างๆ ที่มีอยู่ หลังจากผ่านการทดลองหลายร้อยครั้ง จึงจะสามารถสร้างอุปกรณ์ใหม่ และมีคุณภาพดีได้ โดยปกติ ผู้เล่นที่ต้องการสร้างอุปกรณ์ใหม่ จะเริ่มทำหลังจากที่พวกเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นช่างตีเหล็กขั้นสูง ท้ายที่สุดแล้ว เพื่อที่จะกลายเป็นช่างตีเหล็ก master ผู้เล่นไม่เพียงแต่ต้องมีความชำนาญเพียงพอ แต่ยังต้องสร้างอุปกรณ์ลึกลับใหม่โดยสมบูรณ์ 3 ชิ้น และอุปกรณ์ Secret Silver ใหม่โดยสมบูรณ์ 1 ชิ้น เมื่อเงื่อนไขทั้งหมดเหล่านั้นได้รับการตอบสนองแล้ว จึงจะสามารถกลายเป็นช่างตีเหล็ก master ได้ เนื่องจากเงื่อนไขนี้ ผู้เล่นที่กลายเป็นช่างตีเหล็ก master จึงหายากมาก ในขณะเดียวกัน ซื่อเฟิงได้สร้างอุปกรณ์บรอนซ์ใหม่โดยสมบูรณ์โดยไม่ได้ตั้งใจ แน่นอนว่าผลของหนังสือแห่งการตีเหล็กมีส่วนสำคัญในการร่วมส่วนต่อความสำเร็จนี้ เนื่องจากสีได้กลายเป็นสีทองอ่อน แล้วมันเปล่งแสงสลัวหลัวๆขอเรียกมันว่าเกราะอกแสงระยิบระยับ ซื่อเฟิงยืนยันชื่อใหม่ของอุปกรณ์ทันที หลังจากนั้นเขาก็ฝากเครื่องหมายของเปลวไฟสีดำไว้ที่มุมของอุปกรณ์ เครื่องหมายนี้เทียบเท่ากับชื่อของช่างตีเหล็ก ในอนาคต เมื่อคนอื่นเห็นสัญลักษณ์นี้ พวกเขาจะรู้ว่าอุปกรณ์นี้ถูกสร้างโดย master คนนั้นๆ ในเวลาเดียวกัน สัญลักษณ์นี้ยังทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ผู้อื่นปลอมแปลงผู้สร้างเดิมของอุปกรณ์ ในพริบตา ข้อมูลของอุปกรณ์ก็เปลี่ยนไปด้วย เกราะอกแสงระยิบระยับ เกราะเพลทอันดับบรอนซ์ เลเวล 3 ข้อกำหนดอุปกรณ์ พลัง 12 การป้องกันบวก 23 พลังบวก 3 ความอดทนบวก 3 HP บวก 120 ความคงทน 35/35 ความสามารถพิเศษ พลังการรักษา ผลการรักษาที่ได้รับเพิ่มขึ้น 10%จำกัดเฉพาะนักรบโล่และอัศวินผู้พิทักษ์ ที่เต้านมข้างๆของเกราะอกแสงระยิบระยับ เครื่องหมายของเปลวไฟสีดำปรากฏขึ้น เปลวไฟจางหายและปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ความสวยงามของเกราะอกแสงระยับยิ่งสมบูรณ์ขึ้น ระบบ เครื่องหมายเปลวไฟสีดำถูกลงทะเบียนสำเร็จ เครื่องหมายนี้ถูกผูกกับบัญชีเกมของคุณ และไม่มีใครอื่นสามารถใช้มันได้ ระบบ การตั้งชื่อสำเร็จ แบบแปลนการตีเหล็กสำหรับเกราะอกแสงระยิบระยับ ถูกสร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ ผู้เล่นสามารถวาดแบบแปลนการตีเหล็กสำหรับเกราะอกแสงระยับได้ด้วยความสมัครใจ เพื่อให้ผู้อื่นเรียนรู้แบบแปลนการตีเหล็ก ทันใดนั้น หน้าต่างเพิ่มเติมปรากฏขึ้นในแผงไลฟ์สไตล์ของซื่อเฟิง มันเรียกว่าการสร้างแบบแปลนการตีเหล็ก และมันช่วยให้ผู้เล่นสร้างแบบแปลนการตีเหล็กของตนเองได้ ซื่อเฟิงรู้สึกปีติยินดีเมื่อเห็นหน้าต่างใหม่นี้ นี่คือประโยชน์ของการสร้างสิ่งดั้งเดิม ตราบใดที่ซื่อเฟิงมีปากกาและกระดาษวาดรูป เขาสามารถประดิษฐ์แบบแปลนการตีเหล็กสำหรับเกราะอกแสงระยับได้มากเท่าที่ต้องการ นี่คือปฏิบัติที่มีเฉพาะการสร้างสรรค์ต้นฉบับเท่านั้น แบบแปลนการตีเหล็กมีค่ามากกว่าอุปกรณ์เอง ในชีวิตก่อนหน้านี้ของซื่อเฟิง ช่างตีเหล็ก master นับไม่ถ้วนได้วิจัยวัสดุต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และใช้วิธีทุกรูปแบบเพื่อพัฒนาอุปกรณ์ใหม่ นอกจากพยายามที่จะกลายเป็นช่างตีเหล็ก Grandmaster เป้าหมายหลักของเขาคือการได้รับแบบแปลนการตีเหล็กต้นฉบับ ไอเทมนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ช่างตีเหล็กบางคนร่ำรวยมาก กระบวนการสร้างแบบแปลนการตีเหล็กง่ายมาก และพวกเขาสามารถทำได้เป็น 10ถึง100 ชิ้นได้ตลอดเวลาที่ต้องการ ไม่เช่นนั้น พวกเขาจะหาเงินได้เท่าไหร่ แม้ว่าจะเหนื่อยด้วยการตีเหล็กอุปกรณ์ทุกวัน ด้วยแบบแปลนการตีเหล็กเกราะอกแสงระยิบระยับ การหาเงิน 10 เหรียญทองเป็นเรื่องเล็ก ในเวลานั้น ซื่อเฟิงยังสามารถหาเงินได้ถึง 30 หรือ 40 เหรียญทอง ท้ายที่สุดแล้ว มีผู้เล่นจำนวนมากในเมืองไวท์ริเวอร์ซิตี้และไม่มีการขาดแคลนกิ่วเช่นกัน หลังจากนั้น ซื่อเฟิงต่อการตีเหล็กเกราะอกแสงระยิบระยับ ไม่ตีเหล็กเกราะ Garrison อีกต่อไป ทั้งสองต้องใช้วัสดุเดียวกันในการทำ อย่างไรก็ตาม เกราะออกแสงระยิบระยับ มีรูปลักษณ์ที่เท่กว่า และยังมาพร้อมกับความสามารถพิเศษ มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งสำหรับการสร้างต้นฉบับ เมื่อตีเหล็กงานสร้างของคุณเอง อัตราความสำเร็จจะเพิ่มขึ้น 10%และอุปกรณ์ยังจะมีโอกาสสูงกว่า ที่จะมาพร้อมกับความสามารถพิเศษ ตราบใดที่ชื่อเสียงของเกราะออกแสงระยิบระยับแพร่กระจาย ซื่อเฟิงจะไม่มีปัญหาในการขายแบบแปลนการตีเหล็กของมัน เวลาผ่านไป ทีละนิด ซื่อเฟิงไม่รู้ตัวเกี่ยวกับสิ่งรอบตัว ขณะที่เขาตีเหล็กอุปกรณ์ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความคิดเรื่องเงิน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทอง 3 เหรียญทอง อุปกรณ์สีทองแวววาว ชิ้นแล้วชิ้นเล่า สะสมขึ้นในห้องตีเหล็กทั้งหมด เมื่อเวลา 10 ชั่วโมงผ่านไปนับตั้งแต่ซื่อเฟิงเช่าห้องตีเหล็ก การแจ้งเตือนเสียงดังมาจากระบบ เมื่อนั้นซื่อเฟิงจึงตระหนักอย่างกระทันหันว่า 10 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว อย่างไรก็ตาม ผลตอบแทนของเขายิ่งน่าตกใจกว่า เขาทำอุปกรณ์สำเร็จทั้งหมด 142 ชิ้น และวัสดุที่เขาซื้อมาเกือบหมดแล้ว ในบรรดาคุณสมบัติของอุปกรณ์ มีบางอย่างที่ดีและบางอย่างที่แย่ ความแตกต่างระหว่างผลการรักษา ที่แย่มี 5%ในขณะที่ดีมี 12%มีทั้งหมด 76 ชิ้น ที่มีผลการรักษาต่ำกว่า 7% 48 ชิ้น ที่มีผลการรักษาระหว่าง 7%ถึง 9%และ 18 ชิ้น ที่อยู่ระหว่าง 10%ถึง 12%อุปกรณ์เหล่านี้เติมเต็มพื้นที่กระเป๋าของซื่อเฟิงมากกว่าครึ่ง ในเวลาเดียวกัน ความชำนาญของซื่อเฟิงก็เพิ่มขึ้นอย่างมากถึง 514 คะแนน ขณะนี้ซื่อเฟิงอยู่ครึ่งทางในการกลายเป็นผู้ฝึกงานตีเหล็กระดับกลาง ซื่อเฟิงหยิบลูกแก้วการเคลื่อนย้ายออกมาดู ประสบการณ์ที่มันเก็บไว้ ในขณะนี้ใกล้ 150,000 ตราบใดที่ซื่อเฟิงยังคงพยายามอีกหลายชั่วโมง เขาจะสามารถเก็บ 200,000 และไปป่าแสงจันทร์ได้ทันที ความเร็วที่ซื่อเฟิงได้รับ EXP อย่างน้อยเร็วกว่าผู้นำกิลของกิลชั้นหนึ่ง 2-3 เท่า หลังจากออกจากสมาคมตีเหล็ก ซื่อเฟิงวิ่งไปที่บ้านประมูล ขณะนี้ผู้เล่นส่วนใหญ่น่าจะขึ้นถึงเลเวล 3 แล้ว ในขณะที่ผู้เล่นผู้เชี่ยวชาญหลายคนน่าจะขึ้นถึงเลเวล 4 แล้ว มีเพียงผู้เล่นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะใกล้เลเวล 5 ท้ายที่สุดแล้วต้องใช้ประสบการณ์มากในการขึ้นจากเลเวล 4 ไปเลเวล 5 จำนวนที่ต้องการอย่างน้อย 3-4 เท่า ของจำนวนที่ต้องการในการขึ้นจากเลเวล 3 ไปเลเวล 4 ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับซื่อเฟิงในการขายอุปกรณ์บรอนซ์เลเวล 3 กิลต่างๆ น่าจะสะสมความมั่งคั่งไว้มากพอสมควร หลังจากเวลาผ่านไปมากกว่า 10 ชั่วโมง ดังนั้นมันจึงเป็นโอกาสดีสำหรับซื่อเฟิงที่จะทำกำไรใหญ่ หากเวลาผ่านไปอีก ราคาของอุปกรณ์จะลดลงมากอย่างแน่นอน หลังจากมาถึงบ้านประมูล ซื่อเฟิงสังเกตเห็นว่าจำนวนผู้เล่นโลจิสติกส์ที่มาอยู่ลดลงอย่างมาก ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่กระตือรือร้นต่อเกราะ Garrison เหมือนเมื่อก่อน พี่ครับทำไมที่บ้านประมูลถึงมีคนน้อยลงกระทันหันเนี่ย ซื่อเฟิงเดินเข้าไปหาผู้เล่นโลจิสติกส์คนหนึ่งจากด้านหลัง ถาม ผู้เล่นโลจิสติกส์ตัวสูง ใส่แว่นตา แสดงความประหลาดใจเล็กน้อย อธิบาย คุณไปฆ่ามอนสเตอร์นอกเมืองมาตลอดหราไม่รู้เรื่องใหญ่ขนาดนี้เลย ใช่ ผมเพิ่งกลับมาหลังจากหาเงินจากการฆ่ามอนสเตอร์และขายวัสดุ เกราะ Garrison นั่นไม่ได้ดังมากหรา ผมก็อยากซื้อสักชิ้นเหมือนกัน ซื่อเฟิงพยักหน้า ไม่แปลกใจที่คุณไม่รู้ 3 ชั่วโมงที่แล้ว ผู้เล่นคนหนึ่ง ชื่อ Hammer Trading ขายอุปกรณ์เกราะเพลทบรอนซ์เลเวล 3 จำนวนมาก แม้ว่าคุณสมบัติของมันจะอ่อนแอกว่าเกราะ Garrison เล็กน้อย แต่ราคาของมันต่ำมาก ราคาแค่ 4 เหรียญเงิน นอกจากนี้ผู้เล่นคนนั้นยังประกาศว่าจะมีส่วนลดหากคุณติดต่อเขาและสั่งซื้อในปริมาณมาก กิลด์ต่างๆ ก็ติดต่อเขาและสั่งซื้อกันตามธรรมชาติ อุปกรณ์นั้นดังมากตอนนี้ ใครจะมาสนใจเกราะ Garrison อีกล่ะ เอาล่ะ หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะเผชิญกับการแข่งขันทางธุรกิจที่เข้มข้นขึ้น เมื่อ Hammer Trading เข้ามาท้าทายการผูกขาดตลาดของเขา เขาจะใช้กลยุทธ์อะไร เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาดอุปกรณ์ ติดตามความตื่นเต้นต่อในบทที่ 57 การต่อสู้ทางการค้า รายได้ สนับสนุนการอ่านนิยายแปลด้วยการซื้อหนังสือ w w w ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม s.shopee.co.th ให้309 NAISRSS ให้2 Nano Machine รวม s.shopee.co.th ให้2 VNYHDEO ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป